กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อจิ๋วนะคะ เย็นน้อมพุทธหรือว่าชื่อทางโลกก็คือนวลนภายุคันธพรพงศ์กำลังศึกษาอริยปัญญาตรี หลักสูตร 7 ปีเป็นปีที่ 7 ค่ะ แล้วก็ศึกษาปริญญาเอก มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คณะพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎกศึกษา วันนี้เห็นครูบอกว่าถ้าเกิดเราสอบพอติดต่อกันมานี่คือวันนี้จิ๋วสอบทุกครั้ง แล้วก็มีลงทะเบียนไว้ แล้วก็เป็นจิตอาสาที่ลงไว้สำหรับหลักสูตรที่ว่า 6 เดือน ในการที่ว่าจะสอบจบได้หรือไม่ แต่ว่าอันนี้คือวางใจนะคะ คือถามเฉยๆ แต่ว่าเราก็ขอส่งการบ้านเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วอะค่ะ แต่สิ่งที่เราจะ ได้มากๆในการที่ว่ามาส่งเนี่ยก็คือการที่เราได้ ลดกิเลสในแต่ละวัน วันนี้ขอส่งเรื่องวัตถุ
พี่จิ๋วสอบจบได้ด้วยเลยค่ะ
ไม่
เพราะพี่จิ๋วสมัครรุ่นที่1ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะจิตสมัครไปเรื่อย
ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
เชิญเลยค่ะ ถือเป็นสอบจบไปด้วยนะคะเป็น
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดป้าตาด้วยได้ไหมคะพระท่าน ป้าตาแต่คือจิ๋วอาจจะลงพร้อมๆให้ป้าตาด้วย
ค่ะ
ถ้าจิ๋วไปป้าตาจะ หลังจากนี้ด้วยได้หรือไม่คะแต่แล้วแต่ท่านค่ะ
เดี๋ยวเช็คชื่อให้ป้าตาป้าตาชื่อจริงว่า
ได้ค่ะค่ะงั้นระหว่างนี้จิ๋ว ชื่อทิติมาใหม่สมเด็จค่ะ
ค่ะเดี๋ยวดูให้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ เรื่องของวัตถุไม่เที่ยงแต่ใจที่ไร้ทุกข์เนี่ยค่ะเที่ยงที่สุดนะคะ เพราะว่าวัตถุเนี่ยเราไปเชื่อเขาไม่ได้ เพราะว่ามันมี ตามกฎของไตรลักษณ์นะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะว่า มันย่อมที่จะไปบังคับอะไรเขาไม่ได้ อย่างเช่นเวลาที่ทำ สายด่วน กลุ่มรวมพลังของเราเนี่ย คือพลังใจของเราเต็มเปี่ยม แต่วัตถุยังไงคือเราก็เชื่อเขาไม่ได้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศสภาพเน็ต หรือแม้แต่เสียงที่เข้ามากระทบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่เที่ยงอยู่ดี <laughs> ฉะนั้นถ้าเกิดใจที่เราจะอ่านกลับมาอ่านใจแล้วก็ผาสุกเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ว่า คลื่นก็คือไม่ดีใช่ไหมคะ แล้วก็หมู่กลุ่มก็ในแต่ละท่านเนี่ยจะมีพี่น้องทุกทีจะมีการช่วยกันอัดบันทึกเทปอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น มากกว่า2ท่าน แต่เมื่อวานนี้เนื่องจากว่ากำลังพลก็อาจจะไม่สะดวกอะไรทีนี้ทีมก็จะมี มือวางอันดับ1มือวางอันดับ2แต่ว่ายังไงก็ตามมือวางอันดับ2นี่เพิ่งจะได้โน้ตบุ๊กมาใหม่ แต่ว่าก็มีการฝึกฝนเรียนรู้กัน แต่ปรากฏว่าเช้านี้น้องแจ้งมาว่า โอ้ยมันไม่มีนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะไม่โวยวายเลย แล้วก็อ๋อเนี่ยนะเหตุการณ์เขามาให้เตือนให้เราได้ฝึกฝนเรียนรู้มากขึ้น ถ้าเรามัวแต่จะทำหน้าที่เดิมๆมันก็ไม่ใช่ แล้วเมื่อคืนไม่มีอะไรบังเอิญ หลังจากที่เรา มีการจัด ค่ายสายด่วนเสร็จเนี่ยจะมีอปริหารยธรรมก็จะมีการฝึกสอนในเรื่องของการอัดบันทึกเทปพอดีเลยจิ๋วเนี่ยบันทึกได้เดี๋ยวจะหาไม่เจอสักทีฉะนั้นก็เป็นเวลาแล้วที่เราควรจะมาได้ฝึกฝนเรียนรู้ก็ได้เห็นพลังของหมู่กลุ่มอะค่ะซึ่งแม้สอนกันทางออนไลน์นี่แหละแต่สามารถที่จะโอ้มันวัตถุอย่างเนี้ยนะมันก็จะ มีกำลังใจจากพี่น้อง 4 5 6 ท่านเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้ไปได้ตั้งแต่น้องท่านแรกก็ได้สำเร็จไป1ท่าน น้องท่านต่อมาก็ได้อีกพอมาถึงเรากิเลสมันขึ้นมาอีกบอกว่าแกเนี่ยมันจะทำให้พี่น้องหมู่กลุ่มช้านะตอนเนี้ยน่าจะไปฟังอาจารย์ได้แล้วอาจารย์คงไปห้องอภิหารยธรรมแล้วแต่ที่แท้มันเป็นข้ออ้างแบบเหมือนนางเอกแล้วแต่ว่าพอมาดูจริงๆอ่ะตรวจใจว่าเฮ้ยเรากลัวนี่นาเรากลัวจะเงอะงะต่อหน้าพี่น้องแต่น้องก็เหมือนกับอ่านใจรู้บอกไม่เป็นไรพี่จิ๋วได้เลยมาคนต่อไปเมื่อคืนก็ปลุกปั้มกันจนสำเร็จคือแบบว่าช่วยเหลือจนกระทั่งสามารถที่จะหาบันทึกเทปที่ไปช่วยบันทึกกับทางอุโบสถศีลได้เจอแล้วก็เอาขึ้น Google Drive แล้วก็เอามาให้พี่น้องหมู่กลุ่มในสายด่วนได้ดูแล้วก็เลยพอเหตุการณ์ตอนเช้าที่มีมาเนี่ยมันทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยถ้าเรายังมีความประมาทยังวางใจแล้วก็ไม่ยอมเลื่อนไปในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำมันก็จะเป็นอาการของกิเลสอีกอย่างหนึ่งที่จะชอบทำแต่สิ่งเดิมๆที่อยู่ในห้องแล้วก็เนี่ยเหตุการณ์ไม่ว่าที่จะเป็นสิ่งที่ดีหรือร้ายถ้าเราเก็บเอาประโยชน์เราก็จะได้สุขได้กับทุกสถานการณ์ค่ะประมาณนี้ค่ะครูแล้วก็จะไม่ประมาทค่ะจะทำในทุกฐานเท่าที่เราจะมี ช่วยเหลือหมู่กลุ่มได้เท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ แล้วพี่จิ๋วตาดีมากเลยนะคะ เห็นไหมคำพูดที่ออกไปนะคะ ที่พี่จิ๋วจับได้ว่าจริงๆมัน
ค่ะ ค่ะ
มีเสียงสองในนั้นอยู่
ใช่
ค่ะ มีความ กลัวมันก็จะเป็นอัตตาตัวหนึ่งเนาะที่เราไม่อยากให้คน
ค่ะ
มาเห็นท่าทางที่ยังไม่คล่องใช่ไหม
มันเงอะงะมากเลยอ่ะมันอายว่าเฮ้ยเราแบบว่ามันต้องล้างไอ้ตัวโลกธรรมนี้
เรา เป็นโลกธรรมไป
มากๆเลยค่ะครูใช่โอ้ยแล้วต่อหน้าน้องๆอะไรเงี้ยไหนจะเรียกเราครูแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกมาจากห้องให้ได้ค่ะครู
แล้วเราตาดีนะคะ เราตาดีได้เห็นนะ แล้วก็ได้ล้างตัวนั้นไปด้วย ขณะเดียวกันนะชีวิตก็ดำเนินต่อไปก็คือทำกิจกรรมต่อไปใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ทำกิจกรรมขณะที่ข้างในอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ข้างในมันมีเรื่องราวที่เราต้องล้างอยู่แหละ เราก็ทำคู่กันไปนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นการบ้านที่ดีพี่น้องได้เห็นบางท่านอาจจะไม่รู้นะว่าคำพูดนางเอกนะ
ค่ะ ค่ะ
คำพูดนางเอกนะโอ้โหจริงๆมันมีผู้ร้ายมีอสุรกายอยู่ในนั้นนะคะ
ใช่ค่ะคุณรู้
ความกลัวเนี่ยความกลัวนี่เป็น
ค่ะ
อสุรกายใช่ไหมคะคือมีอสุรกายน่าเกลียดอยู่ในนั้นด้วยนะคะความกลัวความไม่กล้านี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ก็อย่างวันเนี้ย
ค่ะแล้วก็ยังมีโลกธรรมอีก
ใช่คุณรู้อย่างวันเนี้ยค่ะช่วงบ่ายพี่ตาจะสอบจบเนี่ยเรามีหน้าที่จะ share screen ให้อย่างเงี้ยค่ะก็ยังบอกพี่ตาอย่าได้วางใจหนูนะอย่าได้วางใจดินฟ้าอากาศเพราะช่วงบ่ายฝนชอบตกพายุชอบมาพี่ตาปริ้นออกมาเลยนะ PowerPoint ที่จะเตรียม present สอบป้องกันวันเนี้ยค่ะก็เลยบอกว่าเออเนี่ยในการที่มีเหตุการณ์อะไรมาเตือนมันทำให้เราไม่ประมาทนะคะคุณรู้
อาจจะแชร์มาให้พี่น้องถ้าพี่น้องท่านอื่นเข้าไปด้วยได้ที่เน็ตเสถียรก็อาจจะแชร์มาเผื่อพี่น้องได้ช่วยแชร์ให้ได้นะคะ
ได้ค่ะคือหมายถึงจะสอบที่มจรอะค่ะที่
ค่ะ เอาส
ยังไง สอบป้องกันสอบจบปริญญาโท
อบในพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
สอบปริญญาโทป้องกันค่ะวันนี้ช่วงบ่ายค่ะจิ๋วได้
สอบ จบ5 บทเลยแล้วไปกันกี่คนคะ
จิ๋ว สอบห้าบท อ๋อของรุ่นของคือตอนเนี้ยสอบออนไลน์อย่างเดียวเลยค่ะ
สอบออนไลน์ค่ะ
โชคดีมากๆสอบออนไลน์และจิ๋วก็ยิงลิงก์ไปที่นิสิตปโทปเอกให้ถ้าเกิดตอนนี้จะเปิดสาธารณะค่ะเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะก็จะมีพี่ตาแล้วก็น้องแตงที่เป็น
กี่โมงคะกี่โมง
ผู้ขอบคุณ ช่วงตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงบ่ายสี่แต่ว่าของพี่ตาเนี่ยจะบ่ายประมาณบ่ายสามค่ะครูรู้
ค่ะพี่น้องท่านใดที่สะดวกก็ไปให้กำลังใจกันได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะก็เลยจะขอโอกาสว่าถ้าพี่ตามีโอกาสสอบจบในของหก
ค่ะ
หลักสูตร6 เดือนก็จะให้พี่ตาต่อแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
พี่หาชื่อพี่ตาไม่เห็นเลย
อ๋อ ถ้างั้นก็วางไปค่ะคุณรู้ประมาณนี้
ไม่เห็นหมายถึงไม่เห็นสักรุ่นเลยนะคะ
ค่ะ แล้วคะเพราะว่าจิ๋วมีลงทะเบียนให้พี่ตาสงสัยจะเป็น ในอีเมลของจิ๋วคือบางครั้งอย่างเงี้ยจะมีเหมือนกันที่แบบจิ๋วไปลงวิปัสสนาพี่ตาแล้วก็ไม่ได้มีลงแต่นวลนภาอย่างเดียวไม่เป็นไรค่ะ
ไม่มีสักรุ่นเลยค่ะตอนนี้เนี่ยไม่หาเป็นคนไม่พบเลยค่ะ
<laughs> ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจิ๋วลงใหม่ให้พี่ตาค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเค
ขอบคุณมากค่ะประมาณนี้
ค่ะสาธุค่ะ มาที่